เก้าบุคคลที่มีโอกาสสูงเลยที่จะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้ในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างจะมีคนที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเก้าบุคคลที่มีโอกาสสูงปี๊ดเลยที่จะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับซึ่งผมจะแยกไว้สองจำพวกนะในคลิปนี้จำพวกที่มีการยืนยันแล้วแน่นอนนะครับว่าสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้และอีกจำพวกนะครับที่ยังไม่ได้มีการยืนยันแน่นอนนะครับแต่ว่ามีโอกาสสูงเลยก็จะใส่รวมในคลิปนี้นะครับแน่นอนใครไม่อยากจะโดน spoil นะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชก็ปิดคลิปนี้นะเพราะว่ามีเนื้อหาบางส่วนที่เป็น spoil โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อกำลังใจดีๆด้วยเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับไคโดตัวละครนะครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับว่าสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับอีกทั้งเขายังเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยหลักๆการโจมตีของเขานั้นเขานั้นจะใช้กระบองนี่แหละครับในการฟาดศัตรูนะครับซึ่งหากใครโดนกระบองของเขาฟาดไปแล้วก็ก็จะสลบลงไปนะครับเนื่องจากว่าไคโดนั้นนะครับใช้ฮาคิราชันขั้นสูงของเขานะครับในการควบรวมกับการโจมตีด้วยฮาคิเกราะนะครับจึงทำให้ศัตรูนั้นก็คือเกิดการติดสตันเกิดการมึนลูฟี่ของเรานั้นนะครับที่สลบไปในรอบแรกนะครับก็เพราะว่าโดนนะครับไคโดโจมตีด้วยรูปแบบนี้หรือการโจมตีนะครับรอบที่สองนะครับบนตัวปราสาทของโอนิงาชิมะนะครับลูฟี่ของเราก็สลบไปนะครับด้วยการโจมตีครั้งนี้ด้วยเช่นกันซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าทางด้านของไคโดนั้นนะครับก็เป็นผู้ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในเรื่องวันพีชอีกคนนึงมาต่อที่คนที่สองนะครับสำหรับบิ๊กมัมอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่สามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับในเรื่องวันพีชนะครับก็อย่างตอนที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด นั้นก็มีการยืนยันแบบชัดเจนแล้วแหละครับว่าทางด้านของบิ๊กมัมนั้นสามารถใช้ได้ซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับคนระดับจักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมนั้นที่อุตส่าห์มีฮาคิราชันกับเขาแล้วก็ควรนะครับที่จะมีนะครับฮาคิราชันขั้นสูงได้ซึ่งแน่นอนแหละว่าบิ๊กมัมนั้นนะครับก็ใช้ควบรวมนะครับกับการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบเอ่ยนะครับหรือว่าใช้หมัดในการโจมตีอย่างวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด นั้นนะครับทางด้านของบิ๊กมัมก็ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงนะครับในการโจมตีใส่เพจวันและการโจมตีครั้งเดียวของเขานะครับก็สามารถทำให้เพจวันนั้นสลบลงไปได้นะครับทั้งที่เพจวันนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนพันไดโนเสาร์นะครับซึ่งจะมีความอึดถึกทนนะครับยิ่งกว่าปกตินะครับแต่ก็ต้องสลบลงไปนะครับด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของแม่ใหญ่บิ๊กมัมมาต่อที่คนที่สามนะครับสำหรับลูฟี่ของเรานะครับแหมพี่แกในตอนนี้นะครับพอใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้แล้วก็ใช้ใหญ่เลยนะครับยิ่งกว่าไอ้หนุ่มหมัดเมาอีกนะครับคือถ้าพี่แกเมาแล้วต่อยเนี่ยใช่เลยนะแต่ก็ลูฟี่ของเรานะนะครับพัฒนาฮาคิของตัวเองมานะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นสูงสูงแล้วนะครับฮาคิเกราะยังพัฒนานะครับฮาคิราชันในขั้นสูงได้อีกด้วย จากการที่เห็นนะครับการโจมตีของไคโดนะครับแล้วก็พี่แกทำการก๊อปปี้มาเลยนะครับแบบดื้อๆและทำการโจมตีใส่ไคโดนะครับเล่นเอาไคโดของเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเลยนะกับการที่เห็นลูฟี่ของเรานั้นนะครับสามารถใช้ฮาคิราชันนะครับได้ในระดับนั้นเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้ลูฟี่ในตอนนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่น่ากลัวเลยนะครับเพราะพลังหมัดของลูฟี่ในตอนนี้ผมว่านะครับมันอยู่ในระดับที่สุดยอดมากๆเลยจากการที่สามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงได้สามารถโจมตีศัตรูนะครับโดยการทำลายจากภายในอีกทั้งยังมีฮาคิราชันอีกนะครับที่สามารถสร้างแรงกระทบนะครับด้วยการทำให้ศัตรูนั้นมึนงงกับการถูกโจมตีแต่ละครั้งนะครับคิดดูแล้วกันว่าใครนั้นนะครับจะต่อกรกับลูฟี่ในตอนนี้นะครับหากไม่อึดหากไม่ทนจริงๆแล้วแล้วก็นะครับมีสิทธิ์คว่ำแน่นอนกับการที่ถูกโจมตีระดับนั้นมาต่อที่คนที่สี่นะครับสำหรับผมแดงแชงคูดนะครับสำหรับแชงเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่โอเคแหละไม่ได้มีการปรากฏนะครับว่าเหตุการณ์เขาสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้หรือไม่แต่ตามบริบทในเรื่องแล้วนะครับแชงนั้นนะครับก็มีการเอ่ยถึงพูดถึงอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ฮาคิทั้งสามรูปแบบนะครับได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญและการที่เขานั้นนะครับเป็นเพียงแค่มนุษย์ปกติคนหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับจักรพรรดิคนอื่นแต่สามารถก้าวขึ้นมาระดับนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่มีพลังผลปีศาจใดๆทั้งสิ้นเลยมันก็เลยไม่แปลกเลยแหละครับที่คนระดับแชงนั้นจะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้เผลอๆนะครับเป็นผู้ที่ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงนะครับได้แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชเลยก็ได้นะครับเพราะดูแล้วนะครับหากแชงนั้นนะครับไม่สามารถนะครับทำให้จุดเด่นของตัวเองตรงนี้นะครับมาในระดับที่มันสูงได้มันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างอื่นที่จะสามารถไปเปรียบเทียบนะครับกับจักรพรรดิคนอื่นคิดดูแล้วกันว่าไคโดมีสุดยอดพลังผลปีศาจมีฮาคิราชันขั้นสูงบิ๊กมัมนั้นนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีฮาคิราชันขั้นสูงอีกทั้งยังมีสุดยอดพลังผลปีศาจแชงนั้นนะครับมันก็ควรที่อยู่ในระดับนะครับที่มีฮาคิราชันขั้นสูงเผลอๆนะครับมีขั้นที่มันสูงไปกว่าอีกนะครับซึ่งอนาคตก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะมีเปิดเผยหรือเปล่าจึงทำให้แชงนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกนับได้เลยแหละครับว่าเป็นผู้ที่ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้ในเรื่องวันพีชมาต่อที่คนที่ห้านะครับสำหรับโกดีโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดนะครับสำหรับโรเจอร์นั้นก่อนหน้านี้เราก็ไม่ทราบแหละครับว่าสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้หรือเปล่าแต่พอมีการเปิดเผยนะครับว่าฮาคิราชันขั้นสูงนั้นคือการโจมตีนะครับโดยการแบบว่าไม่มีการกระทบกันเลยมีเพียงแค่ฮาคิเท่านั้นนะครับที่กระทบกันนะครับจึงทำให้เป็นการเปิดเผยเลยครับว่าทางด้านโรเจอร์นะครับอ่ะผมรวมหนวดขาวไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นช็อตเดียวกันเนาะก็เป็นคนที่ห้ากับคนที่หกนะครับโรเจอร์กับหนวดขาวทั้งสองคนนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับจากการโจมตีของทั้งสองคนเล่นเอาการโจมตีของทั้งสองคนนั้นนะครับเอาไว้คนรอบข้างเนี่ยกระเด็นไปเลยนะครับด้วยแรงปะทะที่มันมหาศาลก็คิดดูแล้วกันว่าการโจมตีของคนคนหนึ่งนะครับที่เป็นระดับนะครับราชาโจรสลัดอีกคนหนึ่งนะครับกับชายที่มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกกับการโจมตีที่ใช้ฮาคิราชันในการประสานการโจมตีกันนั้นมันจะรุนแรงเพียงใดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็มีฝีมือที่สูสีกันจนไม่สามารถหาผู้แพ้หรือผู้ชนะได้นะครับกับการต่อสู้ก็ถือได้ว่านะครับในยุคยุคสมัยหนึ่งทั้งสองคนนี้นับได้ว่าเป็นสองคนที่มีฮาคิราชันขั้นสูงนะครับในเรื่องวันพีชที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชมาต่อที่คนที่เจ็ดนะครับสำหรับซิลเวอร์เรรี่ผมต้องขอบอกก่อนละกันนะครับว่านับตั้งแต่อันดับนี้ไปเนี่ยก็คือมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนนะครับว่าบุคคลเหล่านี้สามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนแหละครับว่า พวกเขาอยู่ในข่ายนะครับที่ควรจะใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับก็คือขอจำแนกไว้แล้วกันเนาะก็อย่างที่ผมพูดไปเลยครับว่าสำหรับซิลเวอร์เรรี่นั้นนะครับผู้ที่เป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นของแชงเอยหรือทางด้านนะครับของลูฟี่นะครับถามว่าซิลเวอร์เรรี่นั้นจะใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้มันจะแปลกไหมผมบอกเลยแหละครับว่าไม่ได้แปลกอะไรเลยเนื่องจากว่ามีดีกรีนะครับเป็นมือขวานะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอีกทั้งนะครับยังอยู่ในจำพวกนะครับผู้ใช้ดาบซึ่งแน่นอนแหละครับว่านะครับควรจะมีจุดเด่นทางด้านฮาคินะครับอีกทั้งเขานั้นเป็นผู้สอนพื้นฐานนะครับฮาคิทุกรูปแบบนะครับให้กับลูฟี่ซึ่งเขานั้นบอกว่ามันไม่มีเวลามากเพียงพอในการสอนนะครับในระดับที่มันสูงไปมากกว่านี้ซึ่งคำสอนของเรรี่นั้นนะครับก็เป็นการบ่งบอกได้ชัดเจนแหละครับว่าเขานั้นนะครับสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้ซึ่งต้องรอดูในอนาคตแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องราวตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรรี่นั้นก็เป็นคนของยุคสมัยเก่าไปแล้วมันก็คงไม่ได้เห็นฉากการต่อสู้นะครับที่เรรี่ใช้ฮาคิระดับนั้นคงจะต้องรอแหละครับว่าการย้อนอดีตนะครับหรือว่ามีข้อมูลที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องนะครับฮาคิราชันของซิลเวอร์เรรี่มาต่อที่คนที่แปดนะครับสำหรับโคซุกิโอเด้งนะครับแน่นอนแหละครับว่าใครติดตามนะครับวันพีชมาจะทราบว่าตอนที่โอเด้งเห็นนะครับตอนโรเจอร์นะครับปะทะกับหนวดขาวตอนนั้นเขานะครับไม่สามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้แน่นอนเพราะตอนนั้นยังงงอยู่เลยแหละครับว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันเนี่ยการโจมตีรูปแบบนั้นแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดน่าสังเกตเลยก็คือตอนที่โอเด้งปะทะกับทางด้านของไคโดเขานั้นน่าจะใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้แล้วนะครับเพราะว่าสามารถสร้างบาดแผลนะครับในตัวของไคโดได้แล้วหนึ่งอีกทั้งเขานะครับไปเดินทางกับโรเจอร์กับหนวดขาวมาใช่ไหมแน่นอนแหละครับว่าประสบการณ์ต่างๆมันมากมายแบบสุดๆแล้วนะครับเขานั้นควรจะใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้จึงขอรวมนะครับในตัวของโคซุกิโอเด้งเอาไว้นะครับสำหรับบุคคลที่น่าจะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับหลังจากที่ไปฝึกฝนมานะครับแล้วก็ไปต่อกรกับทางด้านไคโดมาต่อที่คนที่เก้านะครับสำหรับโซโลแน่นอนแหละครับว่าโซโลนั้นจริงๆแล้วข้อมูลอย่างเป็นทางการเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะครับว่าสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่านะครับแต่ไคโดนะครับอุตส่าห์ทักขนาดนั้นแล้วคนระดับจักรพรรดินะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดนั้นคงไม่ดูผิดไปแหละครับว่าสิ่งที่ทางด้านของโซโลนั้นนะครับโจมตีใส่เขานั้นมันไม่ใช่ฮาคิราชันขั้นสูงนะครับมันจะดูง่อยมากๆเลยนะเมื่อคนระดับจักรพรรดินั้นนะครับดูรูปแบบการโจมตีผิดขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าโซโลในตอนนี้ยังไม่ทราบแหละครับว่าตนเองนั้นสามารถใช้พลังระดับนั้นได้แล้วแต่ก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่าจะเป็นการเปิดเผยว่าเป็นเพราะว่าดาบของโซโลหรือเปล่าดาบเอ็นมานะครับอดีตดาบของทางด้านของโคซุกิโอเด้งแต่โอเคนะครับอันนี้เนี่ยอันดับที่เก้าผมขอใส่แถมเข้ามาละกันสำหรับโซโลเพราะว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่จะสามารถใช้ฮาคิราชันบวกกับฮาคิราชันขั้นสูงได้อีกก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเก้าบุคคลที่น่าจะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับในเรื่องวันพีชซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีความสามารถมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้อีกนะครับที่มีโอกาสเข้ามาแต่ว่าผมเอาที่มีแบบโอกาสมากที่สุดแล้วในเรื่องวันพีชในการมานำเสนอซึ่งบางคนนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามีฮาคิราชันหรือเปล่าอย่างเช่นจุลกิลมีฮอคหรือทางด้านของปูกราฟนั่นเองนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้จริงๆแล้วอยู่ในข่ายนะครับที่น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยในเรื่องผมเลยไม่ใส่มานะครับเพราะรูปแบบการโจมตีของเขานั้น มันก็ควรค่านะครับในการมีรูปแบบการโจมตีแบบนี้ และเหมือนเดิมนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับโอเค ทุกคนนั้นอยากจะรับชมช่องทางไหน ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับหรือในแอปปิลิปิลิก็ได้ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ